สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดูรีวิวโมเดลนะคะ Demonstrate Mixed Dentition ค่ะ ด้านซ้ายนะคะเป็นช่วงอายุ เก้า ขวบ ด้านขวาเป็นช่วงอายุ สิบสอง ขวบค่ะ ตรงนี้นิ่มนะคะ เป็นโชว์ soft gingiva นะคะ แล้วมันถอดออกมาได้ อืม อันนี้มันก็เป็นนิ่มๆ ยวบๆ นิดนึงนะคะ upper นะคะ ฟันติดแน่นถอดไม่ได้ ด้านนี้ปกติไม่ถอดนะคะ เป็น hard resin แล้วก็ถอดออกมาแล้วก็ใส่กลับไปได้อย่างนี้นะคะ Lower half ก็เหมือนกันนะคะ คือถอด soft gingiva ออกมาได้ แล้วก็ใส่กลับ quadrant สามนะคะ quadrant สี่เป็น hard resin ไม่ถอด โมเดลคู่นี้นะคะ คือไม่มี arti ติดกันนะคะ คือแยกเป็นสองชิ้น มาอย่างนี้เลยนะคะ